ชาวลัคนาราศี มีน กับดวงชะตานะครับในเดือนมกราคม 2566 เดือนที่ดาวพฤหัสยังคงทับลัคนาราศีของท่านอยู่ส่วนดาวอังคารไปโยกหน้าและดาวเสาร์โยกหลังอังคารได้ประและราชาโชคส่วนเสาร์นั้นได้เกษตราธิบดี และดาวอาทิตย์ก็จะมาสมทบในช่วงกลางๆเดือนมกราคม ชาวลัคนาราศีมีนนั้นในช่วงวันที่1ถึงวันที่5ไม่ค่อยโอเคนักนะครับ ต้องระวังสุขภาพร่างกาย นะระวังสุขภาพร่างกายขับรถขับราก็ต้องระมัดระวังด้วย คุณจะมาแฮปปี้ขึ้นก็คือในช่วงวันที่6จนถึงวันที่10โดยเฉพาะในเรื่องของงาน แต่มันเป็นความแฮปปี้ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของงานที่เราทำให้มันสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นอาจจะมีอะไรที่มันเร่งเร่งเจ้านายเร่งลูกค้าเร่งเราอยากจะให้ทำไอ้นู่นให้ได้อย่างนั้นอย่างนี้ในช่วงประมาณเดือน ในช่วงประมาณวันที่6ถึง10มกราคม นะครับ11จนถึง15ช่วงนั้นเต็มไปด้วยการเจรจาต่อรองต่างๆในเรื่องของการงานหรือการแข่งขัน ชาวลัคนาราศีมีนคุณนะครับที่ทำงานด้านการขายหรือเซลล์หรือว่าต้องพบลูกค้าเรื่องการตลาดเสนอลูกค้าโปรเจกต์ลูกค้าอะไรก็ตาม เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความอดทนอย่างมากอดทนเพราะบางทีแล้วอารมณ์เราอาจจะขึ้นขึ้นลงลงและสิ่งที่เป็นตัวแปรทำให้เราอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนั้นก็มาจากคู่สนทนาของเรานั่นแหละ แต่จะไปเถียงจะไปขัดแย้งจะไปปี๊ดมากก็ไม่ได้เดี๋ยวปิดการขายไม่ได้ นี่ก็คือสิ่งที่ผมจะติงและเตือนชาวลัคนาราศีมีนเอาไว้สักนิดหนึ่ง พอมาวันที่16จนถึง20คุณจะแฮปปี้ขึ้นสบายใจขึ้นเป็นความสบายใจที่อยู่บนพื้นฐานของชะตาดวงชะตาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แล้วก็วันที่11วันที่16จนถึง20 21จนถึง25เป็นช่วงที่ดีมากในเรื่องของ ความรักนะครับถึงแม้ว่าองศาของดาวพุธยังเป็นประอยู่แต่ก็แฮปปี้ดีกว่าช่วงกลางๆธันวาที่ผ่านมาแล้ววะ คู่ครองที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยองศาของดาวก็น่าจะคุยกันรู้เรื่องมากขึ้น ใครนะครับที่มีปัญหากับแฟนหรือคนรักในลักษณะที่เหมือนกับทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าดาวยังเป็นประอยู่แต่ผมเชื่อว่าน่าจะพอคุยกันได้บ้างแล้วถ้าไม่เสือกเลิกกันไปซะก่อนตอนช่วงปลายปี ไปปลายปี65นะก็น่าจะมีการพูดคุยกันได้ในทางที่ดีนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นราชาโชคก็จริงแต่ก็เป็นประด้วยดาวเจ้าตัวไปเป็นประด้วยอยู่ในเรือนการเงินส่วนดาวเจ้าเรือนการเงินจริงๆนั้นไปอยู่ในเรือนวินาศชาวมีนน่ะผมว่านะ เดือนมกราคมเนี่ยจะหาเงินได้มากเท่าไหร่สุดท้ายแม่งก็ละลายออกไปหมดอ่ะมีรายจ่ายรออยู่หลายอย่างทีเดียวนะครับบางครั้งเนี่ยนะฮะชาวมีนต้องระมัดระวังเรื่องการถูกโกง ถูกตุกติกในเรื่องการเงินด้วยทำไมผมถึงพูดเช่นนั้นเพราะดาวเจ้าตัวคุณไปอยู่ในเรือนการเงินได้ประได้ราชาโชคส่วนดาวเจ้าเรือนการเงิน นะครับส่วนดาวเจ้าเรือน โทษฟังให้ดีนะครับส่วนดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนั้นคือดาวอังคารเนี่ยไปเป็นประเป็นราชาโชคนะครับอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ดาวศุกร์แม่งโคจรมันอยู่ในเรือนวินาศของคุณ มันวนๆก็อยู่แบบเนี้ยแล้วราหูแม่งก็ไปอยู่ในเรือนการเงินน่ะผมกลัวเหลือเกินว่าชาวมีนจะไปเสียรู้เรื่องเงินเรื่องทองกับใครเข้า แม้ไป F ของก็อาจจะได้ของไม่ตรงปกหรือบางทีถูกโกงเอาเฉยๆก็มีก็ดูกันให้รอบคอบกันแล้วกันไอ้ลำพังใช้จ่ายเองไม่น่าจะมีปัญหาผมว่าปัญหาน่าจะมาจากคนอื่นซะมากกว่านะครับ เรื่องความรักนะครับผมขอย้ำว่าจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นกว่าช่วงปลายเดือนธันวาคมถ้ายังไม่เลิกกันก่อนช่วงปลายธันวาคมนะ นะครับแต่อย่างไรก็ดีสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ใครเข้ามาหรือคุณชอบใครก็มองกันไปก่อนอย่าเพิ่งไปรีบสรุปเลยเพราะว่าสรุปยังไงมันก็ยังไม่ได้เรื่องไม่ได้ความหรอกนะขอให้โชคดีสวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน